สุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟังนะครับเช้าวันนี้สามก๊กตอนนี้น่าตื่นเต้นมาก ขงเบ้งถอยทัพหวังม้าได้เสือครับอ้าวทำไมหวังม้าแต่ได้เสือ ซึ่งดีกว่าม้าแน่นอนใช่ไหม ไฮไลท์ตอนนี้บอกว่าให้รักคนดี ห่างคนเลวบ้านเมืองจึงจะจำเริญรุ่งเรือง หากรักคนเลวห่างคนดีต่อไป คง ได้สิ้นซึ่งแผ่นดิน และ ตอนเดียวกันนี้ ขงเบ้งบุกตีกิสานครั้งที่6ครั้งที่6สำเร็จไหม เพราะว่าไฮไลท์ตอนนี้บอกว่าจับหนูจะใช้แมวดำหรือแมวขาวไม่สำคัญขอให้จับหนูได้ก็แล้วกัน ต้องรีบฟังกันทันทีเลยครับ สามก๊กฉบับนักบริหาร ศาสตราจารย์เจริญวัฒนศิลป์ บทที่110ขงเบ้งถอยทัพหวังม้าได้เสือ ขณะที่ขงเบ้งกำลังเร่งยกทัพกลับเสฉวน กำหนดแผนให้กองทหารที่กิสาน เลิกกลับไปก่อนสั่งให้เอียวหงี กับม้าตงคุมทหารเกาทัน 10,000 แอบซุ่มอยู่ที่ตำบลบิตก กับบอกบุญ ปากทางเข้าด่านเกียมโกะ ถ้าทหารสุมาอี้ตามมา เมื่อได้ยินประทัดสัญญาณก็จะให้ทหารขนก้อนศิลาสมทบปิดปากทาง แล้วให้ทหารระดมยิงเกาทันออกมาทั้งสองข้าง ข้าศึกก็จะถูกล้อมและถูกจับทั้งหมด อีกด้านหนึ่งขงเบ้งให้อุยเอียนกับกวนหินเป็นกองหลัง เก็บฟืนมาสุมเพลิง พรางให้ข้าศึกเห็นควันไฟในค่ายเป็นปกติ ให้เห็นธงทิวหน้าเชิงเทินปลิวสะบัดอยู่ ให้ทหารกับชาวเมืองหลบออกจากเมือง โลเสีย ครั้นสุมาอี้มาเห็นเมืองเปล่าก็หัวเราะแล้วบอกว่า ขงเบ้งยกทัพกลับไปแล้ว ยังทำอุบายไว้อย่างนี้ จึงขอทหารอาสาตามไปตีทัพขงเบ้งให้ระส่ำระสาย ขณะถอยทัพ เตียวคับรับอาสาจะโจมตีทัพขงเบ้งตัดท้ายทัพให้แตกไปจนถึง ด้านหน้า สุมาอี้เตือนเตียวคับให้มีสติ ทำการด้วยความระมัดระวัง จะตามตีอย่างไรจงประหยัดอย่าเบาความ เตียวคับจึงบอกว่าข้าพเจ้าเป็นชาติทหารอาสาโดยสุจริต ถึงตายก็ไม่เสียดายชีวิต สุมาอี้จึงมอบทหารให้เตียวคับ 5,000 ให้งุยเป๋งคุมอีก 10,000 เป็นทัพหนุนไปด้วย สุมาอี้ ยกทหารอีก 3,000 ตามเป็นกองหลัง เตียวคับขับม้าเข้ารบอุยเอียนด้วยความโกรธได้15เพลง อุยเอียนชักม้าถอยหนี เตียวคับขับม้าไล่ตามประมาณ600เส้น ก็ไม่เห็นตัวอุยเอียน เห็นแต่กวนหินคุมทหารโห่ร้องออกมาขวางหน้า เตียวคับพุ่งม้าเข้ารบกับกวนหินได้ประมาณ10เพลง กวนหินก็แกล้งควบม้าหนี พอลับเนินเขาอุยเอียนก็โผล่ออกมาอีก ทั้งคู่รบกันอีก10เพลงอุยเอียนทำสัญญาณให้ทหารทิ้งเครื่องศัตราวุธ ทหารเตียวคับมิรู้ในกลอุบายก็ชวนกันลงจากหลังม้า มัวแต่เก็บเครื่องศัตราวุธละจากการสู้รบ เตียวคับรบกับอุยเอียนเป็นสามารถ อุยเอียนแกล้งชักม้าหนีไป เตียวคับเห็นแสงเพลิงไหม้สองข้างทาง เห็นเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากล สั่งให้ทหารชักม้าถอย แต่ก็พบปากทางถูกทหารขงเบ้งนำศิลาอุดช่องไว้ผ่านไปไม่ได้ เตียวคับตกใจ คิดถึงคำเตือนของสุมาอี้ ที่ชี้ให้เห็นว่าขงเบ้งมีแผนการรบที่ล้ำลึก แพรวพราวอ่านไม่ออก ความฮึกเหิมของตนดูเบาคำเตือนสุมาอี้ คราวนี้ตนต้องเสียทีแก่ข้าศึกแน่แล้ว ทหารขงเบ้งบนเนิน เริ่มระดมยิงเกาทันกับทิ้งก้อนศิลาลงมา เตียวคับกับทหารจนตรอกหมดทางหนี ลูกเกาทันที่ระดมยิงลงมาดังหาฝน ถูกร่างเตียวคับทะลุหลายแห่ง จิตใจฮึกเหิมโกรธขึ้น จึงทำให้พิษเกาทันกำเริบ จนเตียวคับทนพิษบาดแผลไม่ได้ถึงแก่ความตายคาสมรภูมิ กองทหารถูกเกาทันกับก้อนศิลาตายหมดสิ้น ปิดฉากชีวิตเตียวคับนายทหารที่ผ่านการรบอย่างโชคโชน ตั้งแต่เป็นทหารของอ้วนเสี้ยวรบกับเตียวเลี้ยว ทหารโจโฉที่กลัวต่อฝีมือก้ำกึ่งกัน ถูกใส่ร้ายว่าเป็นขบฏ จึงเข้าสวามิภักดิ์ต่อโจโฉ ร่วมรบกับโจโฉจนเป็นที่ไว้วางใจของโจโฉ เตียวคับเป็นนายทหารที่ได้รับการยกย่องผู้หนึ่งในวรรณกรรม สามก๊ก การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเตียวคับหนนี้ มีเรื่องเล่าขานต่อกันมาว่า ทหารที่มัวเก็บเครื่องศัสตราวุธได้สติก็ขับม้าไล่ตามเตียวคับไป แต่เห็นก้อนศิลาปิดปากทางเข้า จะตามเข้าไปก็กลัวถูกโจมตี ทหารกองนั้นได้ยินเสียงของเบ้งร้องลงมาจากเนินเขาว่า ทหารเตียวคับอย่าตกใจกลัวเลยกูจะไม่ทำอันตรายพวกมึง แต่จงเร่งกลับไปบอกสุมาอี้เถิดว่า กูทำการครั้งนี้หวังจับม้าที่มีพยศเพียงตัวเดียว แต่ไม่สมความคิด บัดนี้จับได้แต่เพียงเสือร้ายตัวหนึ่ง มึงจงไปบอกสุมาอี้ให้พึงระวังตัว กูคิดอ่านจะจับให้ได้ ทหารทั้งปวงได้ฟังตกใจและดีใจไปพร้อมกัน พากันคำนับรีบกลับออกมา แจ้งเนื้อความแก่สุมาอี้ให้ฟังทุกประการ สุมาอี้ตกใจสงสารเตียวคับแล้วที่เตียวคับเป็นอย่างนี้เพราะเราใจไม่แข็งพอที่จะห้ามมิให้เขาตามไปตีทัพคงเบ้งถึงได้ตาย สุมาอี้สดุดีเตียวคับไว้มากมาย พร้อมทั้งรับศพเตียวคับเคลื่อนไปฝังที่เมืองหลวงลกเอียง ท่ามกลางความโศกเศร้าไว้อาลัยของผู้คน พระเจ้าโจยอยหลั่งน้ำพระเนตรรำลึกถึงคุณงามความดี เตียวคับที่รับใช้แผ่นดินตั้งแต่สมัยครั้งพระอัยกาโจโฉพระบิดาโจผี จนมาถึงยุคโจยอย ฝ่ายขงเบ้งถอนกองทัพถึงฮันตง ทราบความจริงว่าลิเงียมรายงานเท็จ สร้างความเสียหายให้แก่แผ่นดินเหลือขนานับ ขงเบ้งโกรธจัดสั่งประหารชีวิตลิเงียม บรรดาขุนนางเห็นว่าเป็นคนเก่าแก่จึงพากันขอชีวิตไว้ ขงเบ้งให้ถอดลิเงียมออกจากตำแหน่ง ตั้งลิหวนบุตรชายทำหน้าที่ในตำแหน่งเดิมแทน นี่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอในระบบการปกครองของเสฉวนขณะนั้น คนทำความผิดมหันต์แต่มาจากขั้วอำนาจเก่า ก็ยังมีคนคอยปกป้องรักษา หน้าที่งานการสำคัญของชาติกลายเป็นสิ่งสืบเชื้อสายต่อกันภายในครอบครัว เป็นความบกพร่องของการบริหารราชการในเสฉวนยุคนั้น ขงเบ้งต้องใช้เวลา3 ปีในการสร้างสุมบำรุงทักแกล้วทหารรุ่นใหม่ จัดเตรียมเสบียงอาหาร จึงทูลพระเจ้าเล่าเสี้ยนขอกราบบังคมทูลลาไปทำศึก หากทำการมิสำเร็จคราวนี้จะไม่ขอกลับมาพบหน้าชาวเมืองเสฉวนอีก พระเจ้าเล่าเสี้ยนตกพระทัยตรัสห้าม เวลานี้บ้านเมืองเราก็สงบราบคาบ มีภูมิฐานแผ่ไปกว้างขวาง เมืองลกเอียงกับกังตังก็ไม่ยกทัพมาย่ำยี ท่านอยู่นิ่งเฉยบ้านเมืองก็เป็นสุข เหตุใดต้องยกทัพไปให้ลำบากกายเล่า ขงเบ้งจึงทูลรื้อฟื้นถึงปณิธาน พระเจ้าเล่าปี่ที่ฝากฝังให้ทำการปราบปรามศัตรูแผ่นดิน กอบกู้ราชวงศ์ฮั่น ถ้ายังทำไม่สำเร็จก็จะนอนตาไม่หลับ ขุนนางข้าราชการต่างไม่เห็นด้วยที่ขงเบ้งจะยกทัพไปรบบุยกกอีก คนที่เคยทุกข์แล้วได้เสวยสุขมักจะไม่กล้า ที่จะพละจากสิ่งดีๆรอบกาย เจียวจิ๋วหนหลวงจึงทูลพระเจ้าเล่าเสี้ยนว่า ดูดาวในท้องฟ้าเห็นดาวของมหาอุปราชเมืองเราเศร้าหมอง ดาวประจำเมืองฝ่ายเหนือสุขใสเรืองรอง ชาวเมืองเลื่องลือว่ายามค่ำคืนใบสนเสียดลมส่งเสียงครวญครางเหมือนคนร้องไห้ ซึ่งมหาอุปราชจะยกทัพไปครั้งนี้ จึงขอให้งดไว้ก่อน ขงเบ้งแย้งว่าดวงดาวบนฟ้าอยู่ไม่เป็นที่ เอาแน่ไม่ได้อย่าเชื่อถือนัก ขงเบ้งถวายฎีกาเพื่อออกศึก ข้อความกินใจผู้คน อ่านแล้วต้องหลั่งน้ำตา ความตอนหนึ่งที่ขงเบ้งร่างถวายพระเจ้าเล่าเสี้ยน มีใจความว่า ให้รักคนดีห่างคนเลว บ้านเมืองจึงจะจำเริญรุ่งเรือง หากรักคนเลวห่างคนดีต่อไปคง สิ้นซึ่งแผ่นดิน กว่าที่ขงเบ้งจะอภิปรายเอาชนะขุนนาง ถึงกับต้องจัดธูปเทียน ไปจุดบูชาร่ำไห้ต่อพระศพพระเจ้าเล่าปี่ อ้างถึงอุดมการณ์ของพระเจ้าเล่าปี่ทั้งหมดแสดงให้ชัดเจนว่า แม้ขงเบ้งจะเป็นถึงสมุหนายกแต่เมื่อห่างเหินอำนาจกลาง มัวแต่ไปกรำศึกผิดวิสัยนักการเมืองที่ต้องติดสถานการณ์ บารมีที่เคยมีอยู่เต็มเปี่ยมในเมืองหลวงก็เริ่มเสื่อมคลาย ทั้งหมดนี้คือเหตุการณ์ปกติของสังคมสพลในเสฉวนยุคนั้น พอถึงเมืองฮันตงขงเบ้งต้องพบข่าวร้ายก่อนยกทัพ ทหารมารายงานว่ากวนหินลูกชายกวนอูป่วย ปัจจุบันถึงแก่ความตาย ขงเบ้งร้องไห้อาลัยกวนหินจนสลบ พอฟื้นจึงกล่าวว่ากวนหินเป็นทหารเอกใจสัตย์ซื่อเหมือนกวนอูผู้บิดา กวนหินถึงแก่ความตายครั้งนี้เหมือนเราเสียกำลังแก่ข้าศึกไปกึ่งหนึ่ง ความจริงลึกๆในใจขงเบ้งรู้สึกโหวงเหวง เหมือนเมื่อครั้งเตียวเปาตาย สะท้อนเตือนให้รู้ว่าแม้แต่คนรุ่นหลาน ยังล่วงลับ เวลาทำงานเพื่อแผ่นดินของตนงวดน้อยลงทุกขณะแล้วพ.ศ. 776 ขงเบ้งยกทหาร 34,000 พร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ ให้เกียงอุย อุยเอียนเป็นกองหน้า ลิอินคุมเสบียง ขงเบ้งเป็นกองหลวง นายทหารยกเป็น5กอง ยาตราทัพเข้ายึดเขากิสานเป็นครั้งที่สอง ขงเบ้งเริ่มเข้าสู่ปัจฉิมวัย เห็นว่าการศึกจะยืดเยื้อ จึงมีหนังสือไปขอกำลังจากพระเจ้าซุนกวนมาช่วย พระเจ้าซุนกวนตอบว่ายินดีจะช่วย พระองค์จะยกทัพหลวงมาเอง ขงเบ้งได้ทราบก็ยินดี แต่ลึกๆในใจก็มิได้หวังอะไรจากกังตังมากนัก อย่างน้อยที่สุดก็พอเบาใจได้ว่าไม่มีใครแอบมาลอบโจมตีด้านหลัง พระเจ้าโจยอยจึงเรียกสุมาอี้มาปรึกษารับสถานการณ์ศึก สุมาอี้จึงทูลว่า ข้าพเจ้าสังเกตดูดาวและตำราชี้บ่งว่า ฝ่ายเรารุ่งเรืองสุขใสอยู่ ส่วนดาวสำหรับเสฉวนทอแสงเศร้าหมองนัก ขงเบ้งยกทัพมาครั้งนี้เหมือนหนึ่งหาภัยใส่ตัว พระองค์อย่าได้ทรงวิตกไปเลย สุมาอี้จึงอาสาไปต้านศึกขงเบ้ง แต่ขอบุตรแฮหัวเอียน4คนไปด้วย คือแฮหัวป่า แฮหัวหุย แฮหัวหุย แฮหัวโห ซึ่งเป็นนักรบรุ่นใหม่ ในใจของทุกคนล้วนแต่พกความแค้นไว้ชำระกับขงเบ้งที่ฆ่าบิดาแฮหัวเอียน สุมาอี้ได้รับอาญาสิทธิ์จากพระเจ้าโจยอย ถ้าเห็นผู้ใดเหมาะสมมีความฉลาดหลักแหลมฝีมือเข้มแข็ง เรียกใช้ตามแต่จะเห็นควรได้ สุมาอี้ทูลลาพระเจ้าโจยอย แล้วพาบุตรแฮหัวเอียนทั้งสี่เดินทางไปเมืองเตียงอัน เกณฑ์ทหารได้ประเมิน 40 หมื่นพร้อมเครื่องศัตราวุธ ให้แฮหัวป๋ากับแฮหัวหุยคุมทหารเป็นกองหน้า ยกไปตั้งค่ายที่แม่น้ำฮุยโห ให้แฮหัวป๋ากับแฮหัวหุยข้ามไปตั้งค่ายอยู่ริมน้ำอีก2ค่าย สร้างสะพานเชื่อมแม่น้ำถึง9ตำบล แล้วสุมาอี้จึงให้โกฉุยกับซุนเลจัดทหารไปตั้งค่ายณปากทางเข้าเมืองหลงเส บทที่ 111 ขงเบ้งบุกตีกิสานครั้งที่ 6 การยกทัพมาทำศึกกิสานครั้งที่ 6 ของขงเบ้งมิได้ง่ายเหมือนกับที่หลายฝ่ายคาดคิด สุมาอี้เป็นแม่ทัพวุยก๊ก แม้จะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมการรบแพรวๆเหมือนขงเบ้ง แต่ก็มีสติปัญญามากพอที่จะรู้กลศึกขงเบ้งอย่างทันเกม สุมาอี้ดีตีโจแตก บัญชาการรบด้วยความระมัดระวังยึดความคิดที่เชื่อว่าทัพขงเบ้งยกมาไกลศึกยืดเยื้อนานมากเท่าใด ก็จะทำให้ขาดเสบียงอ่อนกำลังลง และที่สุมาอี้หวังลึกระยะยาวกว่านั้น คือขงเบ้งกรากกรำทำศึกมานานอาจจะเกิดเจ็บป่วยทำให้กองทหารเสฉวนมีเพียงแต่จะต้องถอนทัพกลับ แต่อาจจะเกิดรวนเรขึ้นภายในด้วย ขงเบ้งรู้ว่าศึกครั้งนี้คงยืดเยื้อนาน จึงสั่งให้ทหารทั้งปวงผูกใจชาวบ้าน ช่วยทำนาปลูกผักสวนครัว เมื่อเป็นผลก็แบ่งให้เจ้าของสองส่วน กองทหารขอเอาส่วนเดียว ราษฎรทั้งปวงจึงมีใจรักขงเบ้งมาก อย่างน้อยที่สุด ทัพเสฉวนก็แก้ปัญหาเสบียงอาหารได้ส่วนหนึ่ง วันหนึ่งขงเบ้งนั่งเกวียนไปสำรวจภูมิประเทศบนเนินเขากิสาน เห็นที่ราบระหว่างเขาแห่งหนึ่ง คนนำทางบอกว่าที่ตรงนี้เรียก เฮาโลกก มีความกว้างพอที่จะซุ่มทหารได้1,000 คน ส่วนหลังเขาเป็นทางแคบกิ่ว ม้าผ่านได้ตัวเดียว ขงเบ้งเห็นเป็นชัยภูมิที่เหมาะสำหรับการศึก เมื่อกลับถึงค่ายเรียกโตยอยกับอาวตงสองทหารช่าง กระซิบสั่งเป็นความลับ แล้วให้ทหารช่าง อีก 1,000 คนไปตั้งกองสร้างโคยนต์ม้ายนต์ณที่ราบเฮาโลกก ให้ม้าใต้ คุมกำลังไปรักษาช่องทางที่ราบไว้ ไม่ให้ใครล่วงล้ำเข้าออก ขงเบ้งออกตรวจควบคุมการสร้างโคยนต์กับม้ายนต์อย่างใกล้ชิด ฝ่ายเตียวหงีฝ่ายพลาธิการของกองทัพขงเบ้งรวบรวมข้าวไว้ที่ด่านเกียมโกะไว้เป็นจำนวนมาก แต่ไม่สามารถขนส่งลำเลียงได้สะดวกเกรงข้าศึกจะยกทหารมาตีปล้นเสบียง จึงเข้ามาปรึกษาขงเบ้งด้วยความกังวลใจ ขงเบ้งยิ้มแล้วบอกว่าข้าพเจ้าเตรียมการเรื่องนี้ไว้นานแล้ว ขณะนี้ทหารช่างกำลังสร้างโคยนต์กับม้ายนต์ด้วยไม้ สำหรับเป็นพาหนะขนข้าวให้ท่านแทนที่ม้ากับโคที่มีชีวิต ขงเบ้งอวดอีกว่าโคกับม้าของข้าพเจ้าไม่ต้องพักผ่อนหลับนอน ไม่ต้องกินน้ำกินหญ้าเหมือนม้าโคมีชีวิตทั้งหลาย บรรดานายทหารทั้งปวงพากันทึ่ง นับแต่โบราณกาลมาไม่เคยมีผู้ใดคิดสร้างโคกับม้ายนต์ได้สำเร็จมาก่อน ต่างพากันสรรเสริญอัจฉริยภาพของขงเบ้งที่คิดค้นประดิษฐ์สิ่งมหัศจรรย์ โคกับม้ายนต์ของขงเบ้งทยอยเดินทางสู่ค่ายนับเป็นจำนวนพัน ขนเสบียงลำเลียงณด่านเกียมโกะ ตลอดวันตลอดคืน เสบียงอาหารในกองทัพขงเบ้งจึงบริบูรณ์ สม่ำเสมอ ฝ่ายสุมาอี้ที่ลุ้นให้ทัพขงเบ้งสิ้นเสบียง ครั้นทราบว่าขงเบ้งใช้โคยนต์ม้ายนต์ขนข้าวเป็นผลสำเร็จก็ตกใจ ให้ทหารออกโจมตี ยึดยานประหลาดนั้นมาดู ทหารจับได้หุ่นยนต์5ตัว สุมาอี้จึงสั่งทหารช่างตรวจดูเครื่องยนต์กลไก เสร็จแล้วให้ลอกแบบสร้างโคกับม้ายนต์ขึ้นใช้บ้าง เป็นจำนวนมากถึง 2,000 ตัว ให้นำออกใช้ขนเสบียงที่เมืองหลงเสส่งมายังค่ายที่แม่น้ำฮุยโห ในยุค 1,800 ปีก่อน นอกจากขงเบ้งมีแนวคิดเสาะหาเทคโนโลยีใหม่ เพื่อใช้ทำศึกแล้ว สุมาอี้ก็นับว่าเป็นผู้นำที่หัวไวทันสมัยยอมรับแนวคิดใหม่ๆโดยไม่เคอะเขิน ใครจะว่าเป็นผู้เลียนแบบก็ช่าง จับหนูจะใช้แมวดำหรือแมวขาวไม่สำคัญ ขอให้จับหนูได้ก็แล้วกัน ขงเบ้งพอรู้ว่าสุมาอี้ลอกเลียนแบบสร้างโคกับม้ายนต์ก็ยินดี สุมาอี้หลงกลเข้าตามแผนของตนอีกแล้ว สั่งให้อองเป๋งคุมทหาร 1,000 ปลอมตัวเป็นทหารสุมาอี้บุกเข้าโจมตีขบวนคุ้มกันกองเสบียงของข้าศึก แล้วแย่งยานยนต์เหล่านั้น ขงเบ้งสั่งว่าถ้าสุมาอี้ยกทหารเข้ามาติดตามโจมตี ก็ให้พลิกลิ้นยานยนต์แต่ละตัว ยานยนต์ทุกตัวก็จะหยุดนิ่งเดินไม่ได้ ขงเบ้งจึงให้เตียวหงีคุมทหาร500คนซ่อนอยู่หลังเขา ให้เขียนหน้าวาดตาทหารเป็นหน้าผีปีศาจ ปรากฏตัวแลบลิ้นปลิ้นตาหลอก แล้วเข้าแย่งยานยนต์ทุกตัวด้วยการพลิกลิ้นถอดสลักให้กลับเดินได้ เข็นนำกองเสบียงเข้าค่าย กลศึกพิชัยสงครามขงเบ้งเป็นผลสำเร็จทุกประการ สุมาอี้เลียนแบบโคยนต์โดยหารู้ไม่ว่ามีเทคนิคลับซ่อนอยู่ เจ็บใจเสียรู้สูญข้าวไปหมื่นกว่าถัง จึงเพิ่มการรักษาค่ายให้มั่นคง แต่ไม่ออกรบ ฝ่ายพระเจ้าซุนกวนญาตราทัพบุกวุยกก3ทางตามคำรับสั่งไว้ให้กับขงเบ้ง พระเจ้าโจยอยเสด็จนำทัพต่อสู้ แสดงถึงสภาวะความเป็นผู้นำได้อย่างดียิ่ง สุมาอี้มีหนังสือลับทูลพระเจ้าโจยอย ขอให้มีพระบรมราชโองการสั่งสุมาอี้อย่าได้ออกรบ ให้ตรึงทัพขงเบ้งไว้ให้ดี โดยวิธีนี้สุมาอี้มีเหตุผลอ้างกับทหารที่ไม่ออกรบ เพราะติดรับสั่งฮ่องเต้ไม่ใช่เพราะตนเกรงกลัวขงเบ้ง สุมาอี้ทราบข่าววุยก๊กต้องเผชิญศึกหลายด้าน ก็ให้วิตกกังวลใจยิ่งนัก ทัพหลวงพระเจ้าโจยอยปะทะกับทัพหลวงพระเจ้าซุนกวนที่เมืองหับป๋า เตียวหงี เตียวกิ๋วกับหมันทอง คุมทหารเข้าปล้นค่ายบก ค่ายเรือจูกัดกิน คุมทหารกังตังด้วยความประมาทในข้าศึก จึงรักษาที่มั่นไว้ไม่อยู่ แตกทัพหนี ทหารกังตังบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก อีกด้านหนึ่งลกซุนคุมทหารกังตังขอทหารเพิ่มจากเมืองหลวงเพื่อไปตีท้ายทัพพระเจ้าโจยอย แต่คนถือหนังสือถูกฝ่ายวุยก๊กจับได้ เมื่อรู้ความแล้วทรงชมว่าลกซุนผู้นี้มีความคิดฉลาดหลักแหลมนัก แล้วให้เล่าเซียวคุมทหารสกัดทางมิให้ซุนกวนยกทหารมาทำอันตรายด้านท้ายทัพได้ เมื่อแผนการศึกล้มเหลวลกซุนกับจูกัดกินจึงตัดสินใจยกทัพกลับไปตั้งหลักใหม่ที่กังตัง พระเจ้าโจยอยทราบข่าวก็ยังมิเชื่อว่า ทัพกังตังได้ถอยกลับไปจริง ให้ไปสืบข่าวก็รู้ว่าทหารกังตังกลับไปจริงแต่ก็ยังไม่วางใจ จึงให้ทหารรักษาด่านตามทางไว้ให้มั่นคง ทัพหลวงวุยก๊กก็ตั้งมั่นดูท่าทีทัพง่อก๊ก อยู่ที่เมืองหับบามิได้ถอยทัพกลับ ศึกด้านเขากีสารขงเบ้งกับสุมาอี้ก็ยังตรึงกันอยู่ ขงเบ้งส่งทหารยั่วยุให้สุมาอี้ออกรบทุกวัน ให้อุยเอียนเอาหมวกทองของสุมาอี้ ใส่ปลายไม้ ไปร้องด่าท้ารบเป็นข้อความหยาบเหยียดหน้าค่าย สุมาอี้ก็เฉย ทหารและขุนนางทั้งปวงได้ยินต่างก็โกรธแต่งตัวใส่เกราะจะออกไปรบกับอุยเอียน สุมาอี้ห้ามไว้ อ้างคำโบราณที่กล่าวว่าอย่าให้เหตุการณ์นิดเดียวนำพาให้เสียการใหญ่ ทหารเชื่อคำสุมาอี้จึงอดกลั้นไว้มิออกรบ อุยเอียนร้องเยาะเย้ยจนถึงค่ำ มิได้เห็นผู้ใดออกมารบจึงยกทัพกลับ วันหนึ่งนายทหารสุมาอี้สองคน แฮหัวโฮกับแฮหัวหุยรายงานสุมาอี้ว่า ขงเบ้งไปตั้งค่ายอยู่บนเนินเขาปากทางเฮาโลกก มีการก่อตั้งทัพ กับตึกดินน้อยๆเรียงรายอยู่ เป็นอันมาก ใช้เป็นที่เก็บเสบียงอาหาร ขอให้คิดอ่านตัดเสียทันที นานไปจะกำจัดได้ขัดสนนัก สุมาอี้บอกว่าทุกอย่างที่ปรากฏล้วนเป็นอุบายศึกของขงเบ้งทั้งนั้นอย่าบุมบามเข้าโจมตี จะเสียทีข้าศึก สองพี่น้องตระกูลแฮหัวจึงรับอาสา ไม่ว่าขงเบ้งจะคิดกลศึกประการใดก็จะออกไปโจมตีให้ได้ชัย ไม่เห็นมีข้อเสียหายอย่างใดเลย สุมาอี้จึงมอบทหารให้คนละพันนาย แยกเป็นสองกองตรงไปตำบลเฮาโลกก เห็นข้าศึกเข็นเกวียนเสบียงมาเป็นแถวยาวเหยียด แฮหัวโฮกับแฮหัวหุยจึงบรรจบทหารเข้าเป็นกองเดียวกันบุกเข้าโจมตียึดได้โคยนและเสบียงเป็นอันมาก พร้อมทั้งเชลยทหารประมาณ100นาย มามอบให้กับสุมาอี้ สุมาอี้จึงถามทหารเลวเชลยเพื่อล้วงหาความจริง ทหารตอบว่าขงเบ้งเห็นท่านมิได้ออกไปรบพุ่งก็มีใจกำเริบคิดทำศึกให้ยืดยาว จึงให้ พวกข้าพเจ้ามาช่วยชาวบ้านปลูกผัก ฟักถั่ว พวกข้าพเจ้าไม่ทันระวังตัวจึงถูกทหารท่านจับมาได้ สุมาอี้ได้ฟังก็หัวเราะแล้วสั่งให้ปล่อยตัวเชลยเหล่านั้น แฮหัวโฮจึงถามสุมาอี้ว่า จับข้าศึกได้แล้วเหตุใดท่านจึงปล่อยพวกเขาไป สุมาอี้ตอบว่า ท่านยังอ่อนแก่ความคิดนัก จึงไม่ร่วงรู้ความคิดของเรา ที่เราปล่อยทหารไปนั้นเพื่อให้พวกมันไปกระจายข่าวลือว่า ใจเรานี้มิได้พยาบาทในตัวทหารเลว ศัตรูทำศึกได้แก่นายทัพนายกองต่างหากที่เป็นตัวการเหมือนเมื่อครั้ง ลิบง รบกวนอูที่เกงจิ๋ว ลิบองจับทหารเลวกวนอูได้ก็ปล่อย ทำให้ฝ่ายกวนอูชะล่าใจมิได้เห็นพิษสงของกังตัง สุมาอี้จึงสั่งนายทหารทุกหมวดทุกกองถ้าจับทหารขงเบ้งได้อย่าทำร้ายสอบสวนเสร็จปล่อยตัวไป สุมาอี้เฝ้าดู การเคลื่อนไหวของทัพขงเบ้งจนมองเห็นช่องทางการทำศึก จะแกล้งหลอกเข้าตีค่ายใหญ่ขงเบ้งแต่เป้าหมายคือการเข้าเผา โจมตีที่เก็บเสบียงทัพเสฉวน ที่ค่ายปากทางเฮาโลกก ถ้าแผนนี้สำเร็จ ทัพขงเบ้งจะต้องระส่ำระสาย เป็นแน่แท้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟังนะครับทุกเช้า 6:30 นครับ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ตื่นเช้าขึ้นมาจิบกาแฟออกกำลังกายอยู่ติดตามฟังผมอ่านหนังสือดีๆให้ฟังได้ตลอด และขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ถ้าหากอ่านฟังไม่ทันย้อนกลับไปฟัง และส่งลิงก์ไปให้คนที่ท่านรักที่ท่านอยากได้ฟังร่วมกันด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ 1.5 ล้านแล้วครับ 1,500,000 คนผู้ที่ติดตาม Subscribe สุทธิชัยไลฟ์ใน YouTube ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดแชร์กดไลค์และขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้ติดตามสุทธิชัยไลฟ์ใน YouTube ที่กด Super Chat Super Sticker เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมครับ 1.5 ล้านวันนี้ตั้งเป้า 2 ล้านก่อนสิ้นปีขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันครับ